เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่น่ากลัวเรื่องหนึ่งที่ผมได้รับฟังมาจากพ่อของเพื่อนนะครับผมคือต้องย้อนกลับไปประมาณสักสามสิบกว่าปีก่อนตัวพ่อของเพื่อนเนี่ยก็คือตอนนั้นแกเป็นเด็กคนขับรถเป็นเด็กฝึกงานครับโดยที่เป็นคนขับรถมือสองในช่วงเวลาที่ฝึกงานนะแกต้องเป็นแบบเหมือนเด็กถือกระเป๋าด้วยแล้วก็ช่วยขับรถของคนที่ขับรถจริงด้วยแกขับรถทัวร์ของบริษัทแห่งหนึ่งโดยที่เป็นบริษัทที่ขับระหว่างตัวอำเภอนี้ไปที่กรุงเทพมหานครไปกลับไปกลับวันที่เจอเหตุการณ์นี่ก็คือเป็นวันประมาณสักตีสองตีสามเนี่ยฮะแกขับรถมาจากเขาแล้วก็กำลังจะลงมาพอถึงเส้นทางที่แกผ่านตลอดเวลาฮะมันก็ไม่มีอะไรฮะแต่สองข้างทางนะมันจะเป็นป่าโดยที่จะแยกไปอีกอำเภออำเภอหนึ่งตอนนั้นด้วยความขับรถอยู่ประมาณสักแปดสิบเก้าสิบกว่าของรถทัวร์สมัยนั้นพอจะถึงแยกอยู่ดีๆรถตุ๊กๆที่ไหนก็ไม่รู้อะตัดหน้ารถทัวร์เข้ามาทำให้ผู้โดยสารเนี่ยเหมือนแบบกองไปอยู่ข้างหน้าหมดเลยฮะด้วยความโมโหของคนขับเนี่ยฮะแกก็เลยขับรถตามรถตุ๊กๆคันนั้นไปโดยที่แบบจะเอาเรื่องกับคนที่ขับรถตุ๊กๆนั้นโดยที่พ่อของเพื่อนเห็นชัดว่ามันเป็นคนที่ขับรถตุ๊กๆแล้วก็มีคนนั่งท้ายมาประมาณรวมถึงคนขับด้วยก็ประมาณห้าคนพอรถตุ๊กๆนี้ก็ขับตรงไปเรื่อยๆเราก็ขับขับรถตามไปฮะอยู่ดีรถตุ๊กๆนี้ก็เลี้ยวเข้าไปในวัดพอถึงวัดปุ๊บเนี่ยรถทัวร์ของพ่อเนี่ยก็ไปจอดตรงวัดแห่งนี้ฮะแล้วก็เดินพี่คนที่ขับรถเนี่ยแกจะเอาเรื่องแบบเต็มที่มากก็ถือเหมือนค้อนหรืออะไรสักอย่างอาวุธลงไปเพื่อที่จะไปหาเรื่องเต็มที่เลยพร้อมกับตัวพ่อที่ลงไปห้ามแต่พอไปถึงตรงศาลาเหมือนว่าตอนนั้นประมาณสักตีสี่ตีห้าแล้วเหมือนพระในวัดนี้ก็ตื่นขึ้นมาแล้วว่าเห็นว่ารถทัวร์นี้เข้ามาก็เลยเดินเข้ามาถามสอบถามว่าโยมเข้ามาทำอะไรลุงที่ขับรถแกก็เลยโวยวายว่าเนี่ยเมื่อกี้รถตุ๊กๆมันขับตัดหน้ารถทัวร์ของผมมานะถ้ามันเกิดเหตุอะไรเกิดขึ้นมานะผู้โดยสารผมเกิดอุบัติเหตุหรือว่าอะไรสักอย่างนึงเนี่ยใครจะรับผิดชอบผมจะมาเอาเรื่องแต่พอพระรูปนั้นได้ยินที่พี่คนนี้พูดปุ๊บแกก็เลยบอกว่าโยมเวรระงับด้วยการไม่จองเวรนะโยมเอาโหสิกรรมให้เขาเถอะไม่ได้หลวงพี่เขามาทำอย่างนี้มันยามกันชัดๆด้วยความที่พี่คนที่ขับรถนี่โมโหมากแกก็เลยถามว่าจะเอาเรื่องไหมผมเห็นรถตุ๊กๆมันขับเข้ามาเนี่ยมันขับเข้าไปในศาลาเนี่ยโอเคนั้นโยมเข้าไปดูที่ศาลาได้เลยแล้วหลวงพี่ก็เลยพาตัวพ่อเพื่อนแล้วก็พี่คนขับรถเข้าไปตอนนั้นพ่อเพื่อนกับพี่เขาเห็นแล้วก็เกือบพังงะเพราะว่าเจอรถตุ๊กๆมันประมาณแบบว่าเกิดประสบอุบัติเหตุแล้วก็รถเหมือนเหมือนรถที่แบบว่ามันยุบมันบู้มันบี้อ่ะพอตัวพี่เขาเห็นอย่างนั้นแบบเฮ้ยหลวงพี่นี่มันอะไรเกิดขึ้นเนี่ยหลวงพี่ก็เลยเล่าให้ฟังว่ารถตุ๊กๆคันนี้มันประสบอุบัติเหตุตรงทางโค้งที่โยมขับเข้ามานะแล้วทำให้คนที่ขับรถมาพร้อมผู้โดยสารเสียชีวิตคาที่แล้วก็เนี่ยมานั่งตั้งศพกันถึงห้าศพเนี่ยตรงนี้แล้วพ่อเพื่อนก็เลยเดินเข้าไปดูรูปที่ติดตรงหน้าศพก็เลยจำได้ดีว่าเนี่ยเป็นผู้ชายที่ขับรถที่เห็นได้ชัดว่าเป็นลุงคนนี้ตอนนั้นพี่คนขับเขาทรุดแบบว่าแทบจะไม่มีแรงขับรถเลยฮะกับเหตุการณ์ที่เจอเนี่ยโดยที่ตอนนั้นเป็นเหตุการณ์แรกที่พ่อของเพื่อนเจอแล้วรู้สึกว่าหลอนมากแกก็ต้องได้ขับรถแทนพี่คนขับรถมือหนึ่งจนไปถึงอำเภอที่จุดเป้าหมายที่เราถึงเรื่องของพ่อเพื่อนก็มีประมาณนี้ครับผมถ้าเพื่อนๆชอบคลิปช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปหน้าของผมขอบคุณมากครับผม